สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขคนเด้อมื้อนี้สาวพรสิมาตำบักหุ่ง อันนี้ตำบักเผ็ดใส่กับแป้งนัวแล้วเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งพี่น้อง ลืมให้พี่น้องเบิ่งบักหุ่งบักหุ่งพี่น้อง แกะใส่กับในกระถินเรียบร้อยแล้ว ใส่มะกรูดลงไปพี่น้อง แล้วก็บีบมะนาวลงไปพี่น้อง ใส่มะนาว ใส่ปลาแดกเลยเด้อพี่น้อง ปลาแดกหอมขนาดพี่น้อง ใส่ปลาแดกจองหนึ่งเลยพี่น้อง แล้วก็เอามาหุงลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืมหอมสดๆเลยพี่น้อง ได้เลยเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สุขุสุคนมาเด้อมากินข้าวน้ำสาวพรเด้อกับน้องเวียเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องก่อนไหมสบายดีพี่น้องยัง
จะไป
นบพ่อมสบายดีพี่น้อง เมื่อนี้มากินตำหมกหุ่งเด้อพี่น้องเด้อตำหมกหุ่งพี่น้องเผ็ดๆเลย
ไม่ใช่มองดิ
อันนี้ ทอดปลาพี่น้องทอดปลาเค็ม ทอดปลาเค็มใส่หัวจิงไข่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ อะไรเบี้ย กินนี่กินปลาตำหุง
มา
เป็นยัง
ช็อกโกแลตออกมา
แซ่บ พ่อใหญ่สีทอด ทอดแล้วก็ไปละไปเอาหน่อยไปไทยนาเลย กระถินอ่อนพี่น้อง กับผักคะอ่อนๆพี่น้องเลย ผักคะอ่อนๆพี่ยอดงามๆพี่น้อง
นั่น นั่น
อืม ครับ ครับมั่ง โอ้ยฮอต ฝนตกพี่น้องอ่ะ เมื่อนี้อ่ะ ตกลิ้น ตกตอนเช้าหนนะแบบตกตกหยุดหยุด ผักคะมีน้ำพี่น้อง เก็บมันต้นในเฮือนแหละบหลายปานใดพี่น้อง แซ่บปะ
ค่ะ
เป็ดกระแซ่บปะ
อ่ะอ่ะ
อืม
กินอะไร
ได้เนาะ
เยอะ
มากินข้าวกับไอเวียเด้อ
บะละมาเอา เอา เด็ดไทยนาไป
ใครเอารถไถนาไป
เอาไปดิ
อุลาบ่
ก็ได้ จับหนัก
มาพี่น้องเนาะ กินข้าวเที่ยงกัน ผักคะกับผักกระถินแซ่บคือกันเลย ผักคะแต่มันจะออกกลิ่นขมๆ ไม่ออกขมเนี่ยจักน้อยหนึ่ง
เอาใจเจีย
แต่บ่ขมแห้งเด้อพี่น้อง
โอเค
ร้านไส้น้อยก่อนละกินแล้วพี่น้อง น้องเวียกินแล้ว กินกับพ่อใหญ่แม่นบ่ กินข้าวกับพ่อใหญ่แล้วแม่นบ่โดยนะแม่
เออ
มากระทินเอามาแต่หน้าพี่น้อง มาแต่อัน หันรถไถใส่ ใส่พ่อใหญ่สี เพิ่นไปไถนา ก็เลยเก็บมากระทินมากินกับตำหุ่งเลยพี่น้อง ใส่หมักพริกพอดีกรอบมือเนี่ยพี่น้อง เผ็ด โอ้ไปเอาน้ำเขียวมากิน แซ่บคักพี่น้อง แซ่บหลาย หันได้จอกฮะลูกเอามาได้ไหม เพิ่นมาแต่เอาน้ำเคี้ยวไงนะสาวกิน แซ่บปะ หืม แซ่บคักบ่
แซ่บ
เผ็ดบ่ เผ็ดแห้งบ่ บอกพี่น้องว่าเผ็ดแห้งก่อนสิ
แห้ง
อืม เผ็ดแห้งแซ่บหลาย เผ็ดแห้งแซ่บหลายเด้อ
เอ้ยจำเสียดาย
ไปที่นอนอ่อนพี่น้อง อืมกิน ครับ เอาละครับ
มาอยากกินข้าว
กินข้าววะ
มาอยากกินข้าวตอนนี้
เอาจำน้ำตำบักหุ่งด้วย จำแบบพี่น้องบ่ เจ๊เจ๊ จำน้ำตำบักหุ่งกินไว้ อืม ไปจำให้มาแบบ มาก็เพื่อลูก
มาเสีย
อืม
บ้าเขา
อืมไปกันนะ คลิปนี้กะสาวพรจะสิลาพี่น้องเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาพี่น้องไว้ไว้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องพรสาวลาวในเด้อพี่น้องบ๊ายบายไปปิดกล้องดูลูก